ครับสู้ๆนะครับ
ก็ดีใจครับดีใจที่มาซอยพ่อแม่พี่น้องในยามเดือดร้อนเนาะน้ำท่วมปีนี้หนักอีหลีครับก็แนะนำตัวแทนของหมู่บ้านนะครับหมู่3หมู่5ดอนพรดอนม่วงตำบลท่าหาดยาวก็กราบขอบพระคุณนะครับอ้ายน้องแม่ทุกคนนะครับที่มาซอยเหลือกันในยามเดือดร้อน
ครับผม
นะครับ
ครับ สู้ๆนะพี่นะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
ครับสู้ๆครับ
ครับผมครับผม
ตายเด้อสิเอาอาหารสัตว์มาให้งัว
อาหารคนน
อาหารคนน้ำมามาปลากระป๋อง
ข้าวบ่
โอ้หาข้าวกินบ่ยายยายก็ต้องเลี้ยงหลานบ่ครับนี่
จ้า
โอ้นี่ครับ
หากินข้าวไว้ลูก
กินข้าววิถีชีวิตของ น้องหนูๆครับอยู่อย่างลำบาก มีเข่าวมีน้ำพริกตำบกฮุงก็กินกันนะครับ ตอนนี้ ลำบากเนาะที่ต้นนะครับพี่น้ำท่วมจะเสียจังไหนเนาะพี่น้องก็ต้องให้กำลังใจกันต้องสู้แล้วเนาะ
สู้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 
สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูมะนาวนะครับ วันนี้ครับพี่น้องครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับ น้ำท่วมนะครับที่ บ้านดอนโมง ดอนสัมพันธ์นะครับ ตำบลท่าหาดยาวนะครับอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เนี่ยทุ่งกุลานะครับ สถานการณ์นะครับตอนนี้ก็เริ่มลดลงนะครับ แต่พี่น้องก็มาอาศัยอยู่นะครับริมฝั่งนะครับ จากการอพยพขึ้นมานะครับ อยู่ที่ริมถนนนะครับ ที่ทุกท่านเห็นนะครับ นี่ครับมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์มาจอดที่สูงนะครับ เพราะว่าที่ในหมู่บ้านนะครับโดนน้ำท่วมหมดเลยสถานการณ์ปีนี้น้ำพาใช่ไหมครับนี่
ครับอดีตครับ
โอ้อดีตใช่ไหมครับ ผมถามท่านหน่อยครับว่าพี่น้องของเราอยู่อย่างไรครับ เมื่อเจอสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้
ก็ เป็นด้วยความยากลำบากนะครับ เพราะว่า มันเป็นรอบ จะว่า100 ปีก็ได้ ไม่มีน้ำท่วมขนาดนี้ ลำบากมากครับ เกี่ยวกับเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็ ห้องน้ำนี่จำเป็นมากครับเพราะคนเราต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ห้องน้ำ แล้วก็บางครอบครัวก็ต้องย้ายไปขึ้นที่สูงไปย้าย บางคนที่มีลูกเต้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ มารับเอาคนเฒ่าคนแก่คนผู้ติดผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ต้องเอา ย้ายไปอยู่ที่อื่นก่อนครับเดี๋ยวนี้ต้องทิ้งบ้านเรือนไปครับ
อ๋อครับ
ที่มาเรียกนะครับ ก็ ถือว่าเป็น การลำบากมากที่สุดนะครับ แล้วก็ บางครั้งก็ขอบคุณหน่วยงาน ทุกภาคส่วนนะครับที่ลงมาให้ความช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าเป็น ทางโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงนี่ถือว่าพี่น้องตำบลท่ายาวอำเภอโพนทรายจังหวัดนี่ถือว่าสัตว์เลี้ยงนี่ หมู่5หมู่3บ้านดอนมงดอนพันนี่เป็นหมู่บ้านที่มีสัตว์เลี้ยงเยอะที่สุด
อ๋อครับ
คือโคกระบือครับโคกระบือ
ครับ
ตอนนี้ต้องย้ายจากที่ลุ่มไปขึ้นที่สูงไปอาศัยพี่น้องทางตำบลศรีสว่างครับ
ครับผม
ให้ทำคอกทำอะไรก็ปัญหาตามมาก็คือเรื่องหญ้า นะครับหญ้าอาหารสัตว์แล้ว ก็คนด้วย
อ๋อครับ
พออยู่กับน้ำเยอะๆนะครับก็มีการอะไรเขาเรียกว่า มือเปื่อยเท้าเปื่อยไหมครับนี่ที่เกิดตามมาอย่างนี้ครับอันตรายมากครับแล้วก็
ครับผม
เป็นสิ่งที่ ลำบากมากครับแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับก็เป็นต่างๆนะครับที่ใส่ในชีวิตประจำวันนี่ฮะ
ครับ
สิ่งที่เราใช้ทุกวันประจำวันนี่มันจะหายไปจากความเป็นจริงที่เราเคยอยู่
ครับผม
ครับพอน้ำมานี่ ก็ได้แต่ทำใจนะครับอยู่ให้ได้กับมันเท่านั้นแหละครับทุกวันนี้ครับ
ครับผม ครับขอบคุณท่านมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับนี่ครับนี่พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ตอนนี้ก็ มีทีมงานนะครับมาบริจาคนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์แล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคมาม่าปลากระป๋องนะครับ นี่ครับดูนะครับผมจะให้ทุกท่านดูสถานการณ์นะครับที่การอพยพขึ้นมาของพี่น้องนะครับ ตำบลท่าหาดยาวนะครับอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับ นี่ครับก็พี่น้องก็ทยอยมารับสิ่งของนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูการวิถีชีวิตของการใช้ชีวิตของ พี่น้องที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ ที่อยู่ตามท้องถนนนะครับตอนนี้พี่น้องของเราได้รับความลำบาก นะครับ
แต่ตอนนี้ล่ะ
นะเราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ
สาวโทรมายังว่าเป็นไงลำบากอยู่แล้ว
ถาม สารทุกข์สุขดิบ การใช้ชีวิต นะครับการใช้ชีวิตของพี่ของน้อง ครับ อำเภอโพนทราย นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮา วัวพวกวัวพวกอะไรต่างๆ ฟางนี่ก็ขึ้นแพงนะครับนี่เขาว่าก้อนละ100แม่นบ่ยาย
ตอนละ 50 60 มันแล้วแต่
ก้อนละ 50 นี่
บางที่ก็
เครื่อง ฟางให้วัวนะครับแพง
เพราะว่าช่วงนี้มันหายากแล้วเขา
หายาก
อันนั้นใดอยู่ไปหาซื้อไก่อยู่
เพิ่มก็ขึ้น อืม ครับ
ก็ได้มาทีละ10ก้อน
ครับ ครับตอนนี้ วัวควายที่ อพยพขึ้นมานะครับบ่ได้สูงกิน พี่น้องโพนทรายของเขาได้รับความเดือดร้อนนะครับพี่น้องนี่ตอนนี้ ได้รับความเดือดร้อนสูง เด็กๆหนูๆก็ต้องขึ้นมาอยู่สิ อย่างลำบากนะครับ
กินอะไรลูก
เด็กน้อยนะครับก็อยู่อย่างลำบากนะเห็นไหมครับเนี่ย
หึ กินข้าวบ่
เอาหาเขาให้กิน
โอ้หาข้าวกินบ่ยายยายก็ต้องเลี้ยงหลานบ่ครับนี่
อืม
จ้า
โอ้นี่ครับ
ฮะกินข้าวไหมลูก
แก้วก็กับห้อง
กินข้าว วิถีชีวิตของ น้องๆหนูๆนะครับอยู่อย่างลำบาก มีเข่าวมี
เอาไปโทง
น้ำพริก ตำบักหุ่งกันกินกันนะครับ ตอนนี้
จ้ะ
ลำบากเนาะที่ต้นนะครับปีน้ำท่วมจะเสียจังไหนเนาะพี่น้องก็ต้อง
ตั้งคือก็คือ
ให้กำลังใจกันต้องสู้แล้วเนาะ
จ้ะ
สู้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 
ครับ
จ้ะคือจิ้มคือเบิ่ง เกือบอาย
ชีวิตของลูกผู้ชาย
อย่าฝ่าตัดแล้วไว้เด้อเดี๋ยวไอ้เมียผมไทยน้ำ
นี่ครับ
มาเด้อน้อย
นี่เป็นสุ่มตัดผมเนาะ แล้วบริการเสียตังค์ไหมครับนี่
เสียครับเสีย
คนละเท่าไหร่
น้ำใจน้ำใจ
30 บาทครับ 30 บาทนะครับพี่สนองนะครับ วันนี้ผมครูมะนาว channel นะครับ มา ถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้ดูนะครับ แล้วก็
มีคิวบ่เนี่ย
มาดูสถานการณ์น้ำท่วมมาช่วยเหลืออะไรต่างๆของพี่น้อง
มามีคิวมันบ่
นะครับ สำหรับผมนะครับครูมะนาว channel นะครับวันนี้ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ